พฤติกรรมการบริโภคอาหารของคนจีน กระแสการยกระดับการบริโภคในจีน ผ่านมา2ยุคแรกที่เน้นการกินอิ่ม นอนหลับมีระดับและสะดวกสบายไปแล้ว เริ่มเข้าสู่ยุคที่ 3 เน้นการบริโภคแบบล้ำสมัย มีสไตล์เป็นของตนเอง โดยมีพื้นฐานจากการเผยแพร่ของอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลาย จึงมีทางเลือกในการซื้อสินค้าที่หลากหลายและสะดวกตามความต้องการมากขึ้น โดยมีลักษณะเด่น 4 ประการ 1. การบริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการด้านจิตใจ ผู้บริโภคจีนนิยมซื้อสินค้าในห้างและร้านแบรนด์เนมมากขึ้น กิจกรรมสันทนาการ การท่องเที่ยว ประสบการณ์ชีวิต ผู้บริโภคมีความสนใจความปลอดภัยในการใช้สินค้า 2. การบริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการด้านความรู้ เช่น การศึกษา วัฒนธรรม 3. การบริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพ เช่น การรักษาพยาบาล การบำรุงสุขภาพ การออกกำลังกาย และ 4. การบริโภคเชิงอัจฉริยะ เช่น การสื่อสาร โทรคมนาคม และการเดินทาง พฤติกรรมการบริโภคของจีนในปัจจุบัน 1. แนวโน้มการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยและการซื้อประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น แนวโน้มในการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยและการซื้อประสบการณ์เพิ่มขึ้น เนื่องจากแนวโน้มของรายได้ที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มชนชั้นระดับกลาง ระดับบน และกลุ่มชนชั้นที่ร่ำรวย ส่งผลให้ความต้องการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยและการซื้อประสบการณ์มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบสนองความพึงพอใจ ทั้งร่างกายและจิตใจที่มากกว่าความต้องการขั้นพื้นฐาน โดยคาดว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยจะมีสัดส่วน 43% ในปี 2020 ในปัจจุบัน พฤติกรรมผู้บริโภคจีนในการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยและการซื้อประสบการณ์ มักให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและความสะดวกสบาย เช่น การท่องเที่ยวในต่างประเทศ และซื้อสินค้าแบรนด์เนมกลับมา เพราะรู้สึกว่ามีราคาถูกกว่าซื้อในจีน 2. การดูแลใส่ใจสุขภาพ ความตื่นตัวในเรื่องการดูแลใส่ใจสุขภาพ เป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมทั้งจีน ไม่เพียงแต่กลุ่มผู้สูงอายุจะให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกหลานเป็นนานๆ แต่กลุ่มคนในวัยอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงาน ที่ชีวิตประจำวันทุ่มเทให้กับการทำงาน และมักมีการบริโภคอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง ก็เริ่มหันมาเอาใจใส่สุขภาพเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันจีนเป็นประเทศที่มีประชากรที่มีน้ำหนักเกินมากที่สุดในโลก ทำให้ในปี 2016 รัฐบาลจีนได้ประกาศแผนสุขภาพแห่งชาติจีนปี 2030 เพื่อกระตุ้นการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การออกกำลังกาย และการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนจีนจำนวนมากหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพเพิ่มมากขึ้น 3. ความนิยมในการซื้อสินค้าออนไลน์ พฤติกรรมผู้บริโภคจีนในการซื้อสินค้าออนไลน์ ถือว่ารุดหน้ากว่าผู้บริโภคในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งการซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน เป็นสิ่งที่นิยมเพิ่มมากขึ้น แทนการใช้คอมพิวเตอร์ ไม่เพียงแต่กลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มวัยทำงานที่นิยมการซื้อสินค้าออนไลน์ แต่ในปัจจุบันกลุ่มผู้สูงอายุมีแนวโน้มในการซื้อสมาร์ทโฟนมากขึ้น เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารและซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน โดยสถิติจากเว็บไซต์ค้าปลีกชื่อดัง JD.com และ Tmall.com ระบุว่าในครึ่งปีแรกของปี 2017 จำนวนผู้สูงอายุที่ซื้อสินค้าผ่าน JD.com เพิ่มขึ้นถึง78%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2016 และปัจจุบัน Tmall.com มีกลุ่มลูกค้าที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเกือบ 30 ล้านคน โดยมีมูลค่าการซื้อสินค้าเฉลี่ย 5,000 หยวนต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพและสินค้าแฟชั่น ดังนั้นการค้าออนไลน์จะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคจีนได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง 4. ความคุ้มค่าถือเป็นสิ่งสำคัญเบื้องต้นในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ถึงแม้ว่าผู้บริโภคจีนจะมีแนวโน้มของรายได้และการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายของรัฐบาลจีนในการพัฒนาเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการบริโภคภายในประเทศ แต่ด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจจีนในบริบทใหม่ หรือ New Normal ที่อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ได้เร่งตัวเร็วเหมือนในอดีต ทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคจีนมีแนวโน้มที่ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า และปัจจัยเบื้องต้นในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ผลการสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคจีน โดย McKinsey and Company ปี 2017 ระบุว่า ผู้บริโภคจีนในปัจจุบันให้ความสำคัญกับประเทศแหล่งกำเนิดสินค้าน้อยกว่าในอดีต โดยสิ่งที่ผู้บริโภคคำนึงถึง 3 อันดับแรกในการเลือกซื้อสินค้าและบริการคือ 1. ความคุ้มค่า 2. คุณสมบัติของสินค้าและบริ